นี่เลยไฮไลท์นะฮะ ตอนนี้อยู่จุดกางเต็นท์อ้นสุวรรณนะฮะสระบุรี ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนั่งชิลกินกาแฟนั่งคิดดูดิแล้วใกล้กับต้นไม้นะฮะเป็นเหมือนเขาทำเป็นเพิงขึ้นมา สูงพอสมควร นะฮะแล้วก็สามารถที่จะกางเต็นท์ด้านในได้นั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะ เอาลืมว่าข้างเต็นท์เท่าไหร่วะ นี่ฮะแล้วก็นั่งริมๆนะ คือมุมบนเนี่ยเอาพูดแบบ ตื่นเต้นมาก <laughs> พูดติดติดขัดมุมบนนี้นะโหเห็นไหมเห็นทุกอย่างเลยนะเล่นน้ำ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปเล่นก็ได้นะฮะแล้ว เขาเรียกชิลธรรมชาตินะนั่งกินกาแฟหรืออะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะฮะ โอ้โห โอ้โหมีชาร์จข้างบนกัน ทำไมแต่ตื่นเต้นขนาดนั้น คือสามารถมากางเต็นท์บนนี้ก็ได้นะฮะถ้าคนไม่เยอะมากในช่วงคนไม่เยอะมากนี่มีชาร์จไฟด้วยนะฮะค่ากางเต็นท์อยู่ที่160 บาทนะฮะรวมค่าไฟด้วยแล้วก็มีอาหารนะฮะสามารถทำอาหารได้ก็ตามมาตรฐานนะฮะ มาตรฐานคือทำอาหารได้สั่งอาหารได้นะฮะ แล้วก็มีเป็นห้องพักนั่นนี่360เลยนะนี่เป็นห้องพักแบบเขาเรียกบ้านรถบ้าน นะฮะน่ารถบ้านรถบ้านโอ้จะมืดแล้วอ่ะวันนี้มันอยู่หลังเขา เนี่ยครับแล้วก็จะมีเป็นนี่ที่พักนะฮะสไตล์เท่มากเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ เท่สุดๆเดี๋ยวลงไปดูนะฮะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศปิ้งย่างริมน้ำตก <laughs> ลำธารนะฮะสุดยอดไปเลยนะฮะแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยนั่นเองนะฮะ นี่เลยเนี่ยโดยเฉพาะโอ้โหไอ้มุมแก่งหินนี่เท่มากเลยอะ คือแบบน่าเล่นน้ำมากนะฮะ นะครับ จุดกางเต็นท์อ้นสุวรรณนะฮะ สระบุรี จะชอบลืมบอกชื่อ สถานที่อยู่เรื่อยเลยนะฮะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นเองนะฮะ แม่สุดไปเลยนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศนะฮะกางเต็นท์ริมน้ำมันก็จะอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ข้อดีตรงที่ว่าผมว่ามันร่มๆดีอ่ะ แล้วมันก็ดูเป็นเหมือนธรรมชาติไอ้เมื่อกี้ที่เนี่ยขึ้นไปบนเพิงนะฮะ work สุดๆนะฮะ แล้วก็เนี่ย มันเป็นร่องน้ำดูเป็นธรรมชาติแล้วก็มีหินก้อนยองก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดู work สุดๆไปเลยโอ้ยมีด้านล่างด้วยนี่หว่านะครับเนี่ยนั่ง chill ตรงนั้นคิดดูดิโหนั่ง chill ดูน้ำไหลไปทั้งวันนะฮะแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะมากด้วยนั่นเองนะฮะ สบายสบายเลย เจ๋งว่ะ นี่จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีรถบ้าน ให้เช่าด้วยนะฮะซึ่งโอเคมากเลยอะ เจ๋งดีนะฮะ นี่แล้วก็สามารถเนี่ยดูทรงบ้านก็ได้โคตรเท่เลยเป็นเหมือนแบบเทรลเลอร์ตะแคง นะฮะ เฮ้ยผมเจอเต็นท์อันนี้เท่มากเลยเดี๋ยวต้องแวะเข้าไปดูหน่อยละ ให้ดูบรรยากาศนะฮะนี่ก็กำลังเริ่มกางเต็นท์กันไปนะฮะ นี่ที่นี่ก็มีที่ นั่งกินข้าว สามารถนั่งกินข้าวกันที่นี่ก็ได้นะมีอาหารขนมเต็มที่นะครับทำอาหารได้เต็มที่เหมือนกัน นะฮะเนี่ยมานั่งได้ นะครับแล้วก็มีห้องพักด้วยนั่นเองนะฮะ นี่เลย อันนี้ก็คือสุดอยู่แค่นี้นะครับนี่ก็คือจะเป็นสุดตรง หลังคาตรงนี้นะฮะ เนี่ยโอ้โหเล่นน้ำนี่ work มากอ่ะ โอ้อยากเล่นมันเริ่มมืดแล้วว่ะ นี่ฮะ นี่เลยนะฮะบันไดไปสู่ การเล่นน้ำนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะทึบๆเลย นี่ ถ่ายรูปกันสบายๆเลยนะฮะ นี่ให้ชมนะฮะบรรยากาศดีมากๆคือมันร่มอ่ะผมว่ามันร่มมากต้นไม้แบบหนาแน่นอ่ะ มันก็เลย work นั่นเองนะฮะ นี่ คือมันดูแบบ ดิบนิดๆนะ โอ้แล้วก็ดูธรรมชาติดีนะฮะ แม่คนชอบให้ถ่ายนะเอาถ่ายก็ถ่ายนะอันนี้ห้องน้ำแยกชายหญิงนะ นี่ประมาณนี้เลยซึ่งฝั่งนี้เป็นทางหญิงเดี๋ยวเข้าฝั่งชายให้ดู นี่ห้องน้ำชายก็เป็นอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยผมว่าที่เขาต้องจบ architecture มาแน่ๆเลยว่ะ ผมสังเกตนะดูการทำ layer อะไรเงี้ย โอ้โอเคนะฮะแล้วก็พื้นที่กว้างอยู่นะฮะนี่ให้ดูลานจอดรถเพียบนะฮะ ด้านนอก ฮะแล้วก็มีพวกบ้านพักคือเหมาะกับคนมาเป็นกลุ่มมากๆเลยก็คือกลุ่มหนึ่งอาจจะนอนบ้านพักยึดโซนนั้นไปแล้วก็มากางเต็นท์อะไรประมาณนี้ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูอันไหนอีกก็ไม่มีอะไรนะลานจอดรถ ให้ดูบ้านดูทรงบ้านนะฮะเท่มาก อันนี้รถ เนี่ย ดูฮะ ก็เช่าเอาแล้วกันฮะเป็นเหมือนห้องพักอะไรนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ทำแบบ เขาเรียกดูเรียบร้อย แล้วก็ ตรงธรรมชาติดับกับดูเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นระเบียบอะไรเงี้ยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ